1 ใบ ให้ท่านไว้สำหรับใส่เครื่องสำอาง ทั้งหมด 5 ชิ้นจาก Queen's House สนใจโทรติดต่อได้ที่หมายเลข 087 004 3139 หรือ 089 443 0234 Facebook Queen House Thailand รีบๆเลยนะคะ สบู่รัศมีดารา เนื้อสบู่ผสมน้ำนมข้าว เกล็ดไข่มุก และผงบัวหิมะ ใช้สำหรับผิวหน้าโดยเฉพาะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และทำให้รูขุมขนกระชับ และผิวหน้านุ่มนวล นิ่ม น่าสัมผัส ความพิเศษคือ เป็นสบู่เสริมราศีจากเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่าน เพื่อเสริมณเมตตาและบารมี จึงจำเป็นต้องใช้ประจำวันเกิดเท่านั้น เพื่อที่จะทำให้มีราศีผ่องใส มีมิตร มีการงานที่ดีขึ้น อย่าลืม ใช้เฉพาะบริเวณใบหน้าเท่านั้น ราคาปกติ ขาย 1 แพ็ค 7 ก้อน 7 วัน ราคา 560 บาท แต่วันนี้ขายแค่แพ็คละ 420 บาท โปรโมชั่นวันนี้ ถ้าซื้อ 2 แพ็ค ขายแค่ 600 บาท ค่าจัดส่ง 100 บาททั่วประเทศค่ะ รีบติดต่อสั่งซื้อเข้ามาในรายการหรือหลังรายการได้ที่หมายเลข 089 443 0234 หรือ 080 442 9988 สบู่รัศมีดารา ท่านใช้แล้วจะมีออร่าผ่องใส หน้าตาดีขึ้น มีการงานที่ดีขึ้น ใช้ประจำวันเกิดตามสีของราศีค่ะ
ตามนี้นะ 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 เอาตามนี้นะ ตามนี้นะ yeah.
ค่ะกลับมาสู่เบรกสุดท้ายแล้วนะ
อ่าครับผม เบรกสุดท้ายแล้วแบบแป๊บเดียวนะเวลา
วันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างประเทศ
การเดินทางต่างประเทศ
สิ่งที่ควรจะติดตัวไปด้วยเลยนะคะหนึ่งบัตรเครดิตบัตรเดบิตที่คุณมีนะคะ
ครับ เตรียมไปเลย
สองสกุลเงินต่างๆ ที่คุณไปประเทศทั้งนั้นควรจะแลกไปด้วย
ครับ
ใช่
แล้วสามสกุลเงินอะไรที่คุณควรจะติดตัวอย่างมากที่สุดคือ US ดอลลาร์นะคะ
อืม
อันนี้คือช่วยคุณได้
ครับ
สี่ โทรศัพท์มือถือถ้าคุณมีคุณอย่าห่วงเรื่องการโรมมิ่งถ้าคุณไปที่นู่นแล้วถ้าคุณไม่มีโทรศัพท์จะติดต่อใคร
อืม
ใช่ลำบาก
สำคัญมากสำคัญมากครับ
คุณเดินเข้าไปหาที่ information ที่นั่นได้
ครับ
อืม
แล้วก็บอกให้เขาช่วยโทรตามเบอร์ที่คุณมีเขาช่วยเหลือคุณได้
ครับ
นะคะ5สิ่งที่คุณติดต่อที่ติดตัวไปด้วยเลยยาปฏิชีวนะที่คุณเป็นอะไรต่ออะไรอาจจะเป็นยาทิฟฟี่บ้าง
อ่าใช่ใช่
ยาแก้ปวดบ้างยาแก้ไอบ้างยาแก้ อะไรอะแก้หอบหืดอะไรเงี้ยคุณต้องมีติดไปถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนไทย
โรคประจำตัวสำคัญพวกโรคประจำตัว
ครับ
ไปหาหมอที่นู่นยากมาก
อ่ะแล้วพวกเภสัชร้านคลินิกขายยาอะไร
คลินิกขายยามียาบางชนิดที่ขายได้
ใช่ครับ
บางชนิดต้องมีใบสั่งแพทย์แต่ไม่ใช่ว่าอุ๊บอิบให้เงินแล้วสั่งได้นะที่นั่นไม่มีนะ
อืม
คนตรงมากจริงๆหรือตรงแบบถ้าให้เงินก็เอาอ่ะ
ครับผมใช่
อืม
ไม่ใช่สิ <laughs> ว่าใช่ครับได้ไงล่ะ
ไม่ก็หมายถึงผม
ไม่ที่สำคัญคือเราต้องเตรียมไปดีกว่าเพราะว่าบางทีโรคประจำตัวเราทางนู้นไม่มี
ใช่
อืม
แต่
ตัวยาคนละยา
ต้องเข้าใจด้วยว่าบางประเทศการให้ยาเข้าไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
เมื่อก่อนอย่างฮ่องกงเนี่ยยาทุกแทบทุกชนิดเนี่ยให้เข้าได้ พืชผักผลไม้ของกินเนี่ย บางส่วนมากจะให้เข้าได้แต่ถ้าเป็นนิวซีแลนด์
อือฮึ
ตัวยาบางอย่างห้ามเข้าอย่างเช่นทิฟฟี่สมัยเก่าคือทิฟฟี่เดย์ห้ามเข้าตอนนี้ทิฟฟี่ฟลูเข้าได้แล้วก็ถ้ามีตัวยาบางอย่างที่ว่าเป็นตัวนำสำหรับการผลิตยาบ้า
อืม อืม อืม
อ่าใช่
ครับ
ชื่อยาอะไรนะจำไม่ได้ละห้ามเข้าต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยก่อนจะไปต้องเช็คดูด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ใช่ใช่ อืม
คุณต้องมีตั๋วเครื่องบินที่ชัดเจน
ใช่
อืมใช่
ต้องตีตั๋วไปกลับให้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ถ้าเขาดูแล้วว่าถ้าคุณตั้งใจอย่างนี้แล้วนะส่วนมากจะไม่มีปัญหา
จะไปกลับ ใช่ถูกต้องครับ ครับผม
และตอบคำถามก็ให้ได้ชัดเจนเลยไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยปัญหาที่เจออะไรนอกจากผ่านตม.เข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในร้านเนี่ย
ครับผม อืม
ทำงานเนี่ยเจออะไรบ้างปัญหา
ก็เจอหมายถึงว่าที่ร้านที่ทำงานใช่ไหมครับเจอปัญหาคือร้านเล็กร้านมันแคบ
จ้ะ อ๋อร้านมันแคบมาก
ร้านมันแค่มันอึดอัดแล้วคนไทยก็คือพออยู่ก็เหมือนเตียงอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นปัญหาที่มันคือเขาเป็นที่จำกัดนะครับฮ่องกงการที่คนไทยจะไปทำธุรกิจอะไรมันจะต้องได้พื้นที่เล็กๆอยู่แล้วเลย
อืม คือน้องภูที่เขาพูดเตียงจำกัดหมายถึงว่านักร้องที่ไปที่นั่นเนี่ย
ครับ จำนวนมาก
หนึ่ง เราไปโดยการผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นคนเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็พยายามที่ต้องประหยัดค่าของทุกอย่างให้หมดเลยเขาก็จะเช่าห้องไว้ห้องหนึ่ง
ถูกต้องครับ ครับผม ครับ
ห้องไว้ห้องสำหรับนักร้องร้องนอนรวมกัน
ใช่ครับ
บางที่ก็จะเป็นสองห้องติดกันชายหนึ่งห้องหญิงหนึ่งห้องแต่เตียงชั้น
ครับ ใช่ครับ
เป็นเตียงชั้นชั้นชั้น
เอาแล้วนอนรวมกันเลยเหรอ
นอนรวมกันทุกคนค่ะ
เหมือนทหารนะครับพี่เป็นชั้นเป็นชั้นนะ
นอนรวมทุกคนค่ะแล้วเธอรู้ไหมพี่เลือกนอนห้องไหน
ครับ
ห้องไหน
นอนห้องไหนให้เลือก
ผู้ชาย
ถูกว่ะ ไม่ใช่พี่เนี่ยไปนอนห้องผู้หญิง
อ๋อครับ
ครับ
แต่ผู้หญิงหลับกูก็คลานเข้ามาห้องนี้ ผู้ชายคลานเข้าหา
อุ้ยเรื่องนี้มันก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าแต่ละคน
ลำบากเลย
ใช่ลำบาก
ก็มาจาก
สนุกจะ
ลำบาก
ที่
ตาย
ลำบาก
มัน
สนุกจะตาย
พี่สนุกแต่คนอื่นเขามันมาจากคนละที่กันไง
ใช่ครับ
ก็พี่ก็ได้หลายที่ไง
เออก็ได้ข่าวว่าเข้าห้องน้ำนานไม่ใช่เหรอเขาต่อว่ามาไม่ใช่เหรอเข้าห้องน้ำนาน
ใครนะ บ้าเข้าห้องน้ำนานเนี่ยมันจะว่าฉันแบบแต่ห้องน้ำสกปรก
มากครับ
แต่ละที่คือสกปรกมากเลยนี่เวลาเข้าห้องน้ำไม่ใช่ไปกินขี้นะคะ
อืม
<laughs> ห้องน้ำนานนี่ไม่ขัดห้องน้ำ
อ๋อ
เพราะดิฉันเป็นผู้หญิง
ครับ
ทนไม่ได้ใช่ไหมเห็นแล้วทนไม่ได้
เกิดไม่ใช่ทนไม่ได้เรากลัวมันเข้าไป
อ๋อ
กลัวแบบมันกระเด็นกรึ๊บ
อ๋อ
เป็นหนอนในนั้นเราทำไงล่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ผู้ชายกำลังจะสารภาพบาปให้หนอนมาตีปากปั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 กตายพอดีเลย
เพราะเรา เพราะเราเข้าง่ายโดยเชื้อโรค
ใช่
เออ
ของฉันมันมีรูกั้นอยู่มีที่ปิดอยู่
อ๋อเหรอครับอ๋อเนื้อเข้าเชื้อโรคเข้าง่าย
เหมือนเนี่ยของฉันเหมือนเนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรดอกไม้กินแมลงอ่ะ
อ๋อที่หุบ
อื ม
อ๋อ
ไม่ใช่เดินแล้วลมออกว้าวว้าวว้าวไม่ใช่นะคะ
ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องตม
ผ่านพัดลมไม่ได้
ครับ
ท่านผู้ชมเขาก็บางทีไม่เก่งภาษาส่วนใหญ่
อ่าฮะ
จ้ะ
ครับ
ตมจะถามว่า ไปทำอะไรเออ
อืม
ส่วนมากคำถามที่เข้ามาเลยบอกว่า how long you want to stay here
อ่าใช่ผม
ค่ะ
หมายถึงคุณจะอยู่ที่นี่นานไหม
นะครับไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าบอก how long บอก 6 inch
นั่นนะ
6 นิ้วนะตาย
ซิกอิช
<laughs> how long you like to stay here ก็บอกประมาณ1อาทิตย์อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ ผม
where you stay หมายถึงคุณจะพัก
อืมที่ไหนอยู่ที่ไหน
พักที่ไหน
ที่ไหน Did you already booking อะไรประมาณ you มี
อืม
book หรือยังหรือ reservation หรือยังอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ย
อืม จองที่ไหนจองที่ไหน
เขาถามไหมว่าไปทำอะไรไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้เราบอกได้ไหม
ครับผม
จริงๆเดี๋ยวนี้เขาจะถามเลยนะเขาเห็นนะเธอมาร้องเพลงเลยสิอย่ารับเด็ดขาดนะ
ครับ ครับ อืม
อืม
รับก็กึ๊บเลยนะคะแล้วก็ส่งกลับนะคะ
อืม
เหรอครับ
กึ๊บนี่ลาโดคู่เลยนะก็กึ้ง
อันนี้ที่ไหนที่ไหนที่ฮ่องกง
ก็คือฮ่องกงก็คือภูขอพูดหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านจะไปแบบไปร้องเพลงเงี้ย
ฮ่องกง อ่า
ท่านจะแต่งตัวเนี้ยบใส่กางเกงเสื้อยืดขาสั้นอะไรเหมือนนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะเข้าได้ง่ายมากกว่าที่
ใช่
ถ้าแบบนี้ลำบากเลย
ท่านแต่งตัวดีไปลำบากมาก
โอ้ ถ้าเต็มอย่างเงี้ยตั้งแต่ลงเครื่องมันก็ถามตั้งแต่ลงเครื่องเลยยันตมเลยค่ะจริงๆคือแต่งตัวให้สมกับที่เป็นนักท่องเที่ยว
ใช่ ครับผม ครับผม สบายสบาย ครับ
อืม
ครับ
ไม่ต้องเป๊ะมากเพราะจะเป๊ะก็อยู่บนเวที
ครับ
แต่สำหรับพี่นะคะพี่ก็แน่นอย่างนี้ตลอดค่ะ
ไปทุกที่
คือไปบอกว่าไปแสดงไปร้องเพลงอะไรไม่ได้เลย
พี่ ไม่ได้เลย
คือพยายามอย่าเอาสัมภาระไปเยอะอะครับ
ไปเที่ยวใช้คำว่าไปเที่ยว
ใช่ครับ
อืม
แต่ของพี่เนี่ย มันต่างกัน ก็คือว่าพี่
ครับผม
present ตัวพี่เองได้เลย
อืมครับ
เพราะเราเป็นศิลปิน
คือว่า
ใช่ครับ
ศิลปินฉันมาที่เนี่ยเพื่อฉันมาเที่ยวฉันมีเงินเพื่อจะมาเที่ยวคือศิลปินทุกคนไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่นี่ทุกคน
อืม
ครับ
ครับ
แค่ฉันจะมาเที่ยวและฉันแต่งตัวฉันอย่างนี้ทุกวัน
มาเราก็เป็นลุคของศิลปินของเรา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าฉันเห็นคนไทยเห็นฉันคนไทยก็ต้องจำฉันได้
อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าเย่เขาเห็นฉันโทรมๆเหรอแล้วก็บางทีก็อย่างไปญี่ปุ่นก็จะเปิดพวก record มาให้เขาดู
ครับ
ว่าเนี่ยดูงานฉันอันนี้คือสิ่งพิสูจน์ฉันได้แค่นั้นเอง
ครับผม
และอย่างฮ่องกงนี่เขาแอบเอาของไปขายได้ไหม
ค่ะ ส่วนมาก ก็จะเอาของไทยไปขายอย่าเอาของผิดกฎหมายไปขายนะเพราะที่นั่นเยอะกว่าที่ขาย
อืม ตรวจไหมเขาตรวจไหม เขาตรวจไหม
มันเยอะกว่า
ฮะ
เขาตรวจไหม
ถ้าเขาตรวจเจอ ก็อาจจะต้องมีการเสียภาษีบ้างแต่สมมติถ้าเขาตรวจไม่เจอคุณก็เขาก็ขายกันแบบสมมติเพื่อนสั่งมาเอา
ครับ
อ่าฮะ
อยากกินมะกอก
อ๋อ
สดๆเอาอยากกินข้าวหลามสดๆอะไรเงี้ยอ่ะก็สั่งกันมาก็ซื้อไปให้เขา
ครับ
นะคะแค่นั้นเองมันเหมือนบ้านพี่บ้านน้องกันแล้วอะ
อืม
ดอกมะลิสดๆก็มีเนาะ
ครับส่วนมากเขา
อืม
เออ
จะเอาลงเรือไปมันก็เลยสดอัดถังน้ำแข็ง
เออ เออ
อะไรอร่อยที่นู่น
อะไรนะ
อะไรอร่อย
ผู้ชาย
อย่าบอกนะข้าวหลาม
ผู้ชาย
ใช่อร่อยใช่ไหม
ผู้ชายอร่อยผู้ชายไทยนะ
อ๋อ
เออฉันไม่ชอบกินฉันไม่ชอบกินคนจีน
<laughs>
ไม่เอาเด็ดขาดเลยนะคะ
มันเป็นวัฒนธรรมสบายๆไงครับผม
ไม่เอาค่ะ
ครับผม
สบาย
ครับ
กินข้าวด้วยก็ไม่กินค่ะเขาบอกเลยแล้วก็อย่างนี้นะคะตอนนี้น้องภูมานี่ละเดี๋ยวเวลาเราใกล้จะหมดละ
ครับ ครับ
หนึ่งบอกให้น้องภูรู้ว่าถ้าน้องภูมาตรงเนี้ยถ้าสบู่ใช้ดี
ครับ
ต้องกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับยินดี
ๆครับ
แล้วบอกนะคะแล้วบอกว่าใช้ดียังไงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ให้น้องภูแนะนำสถานที่
ยินดีครับครับครับ ครับ ครับ
ร้านของน้องภูแล้วมี
ร้าน
ครับ
อาหารอะไรบ้างถ้าผู้ชมจากตรงนี้ไปลดได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับครับ
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรครับ
อ่า
ชื่อร้านที่รามอินทราอีสานไฮเทคครับผมแซ่บเวอร์แล้วก็จิ้มจุ่มน้องหญิงที
อีสานไฮเทค แซ่บเวอร์
่ ผมลืมเลยที่อะไรนะ
ครูบอล
คูบอนครับผมแล้วก็จิ้มจุ่มชาละวันที่สะพานใหม่ครับผม
บอล ครูบอลนี่ตั้งชื่อร้านว่าอะไรครับ
จิ้มจุ่มน้องหญิงครับเป็นชื่อของลูกพี่ลูกน้องที่เขาดูแลร้านให้อยู่
อ๋อ
เออ
ดวงเขาเฮงครับ
แล้วก็
สาขาใหม่
ก็เลยชื่อ
จิ้มจุ่ม
กำลังจะจิ๋มมั่ว
ถูกต้อง
จิ๋มมั่ว
<laughs> ครับผม
จิ๋มมั่วตำจิ๋มมั่ว
ไม่ ไม่ใช่มั่วกับจิ๋ม
ก็ ไปเจอได้บางทีภูก็อยู่ร้านเดี๋ยวผมตำส้มตำให้ครับผม
อ๋อมั่วกับจิ๋ม
เหรอคะ
ครับผม
โชว์ฝีมือเองเลยเหรอครับ
โชว์ฝีมือก็ทำน้ำจิ้มเองอะไรเองครับ
ถามพี่สักคำสิ
ครับก็
จะกินไหม
เหรอ
ครับ
กินอาจจะไม่กินแต่ให้ตำ
ครับ
อะไรนะ
ให้ตำไหม
แน่นอน
อ๋อเหรอ
ครับ
แน่นอนแล้วล่ะ
วันนี้เราไปกันไหมล่ะหลังจากรายการแล้วไปกันไหม
เดี๋ยววันนี้เราไปกันเลย
เขายังไม่เปิดเขาเปิดตอนเย็น
เราไปชิมอ๋อเปิด
เปิดกี่โมงครับ
นู่นน่ะ
ตอนเย็น
5 โมง6โมงครับผม
กี่โมง
ไม่ไหวเดี๋ยวต้องรีบกลับไปหาแม่
5 โมงครับ
เออใช่
ถึงเวลากี่โมงครับเปิดครับ
ถึงตี 2ครับผม
ตีสอง
ถึงตี 2 ครับผมใคร
ครับผม
อะอย่างนี้
อยู่แถวๆนั้นก็ไปแวะ
ครับเชิญครับ
ชิมได้ครับผม
ตอนนี้ถ้าลูก คนผู้ชมเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดบอกว่าดูจากรายการจิปาถะ
ฮะ
ครับ
ไปถึงนั่นถ้าไม่เจอน้องภูไปบอกกับใครได้ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์
ครับบอกได้เลย บอก 20เลยครับให้ 20เลยให้
อู้
โอ้ 20%นะครับถ้าบอ
20%เลยครับ
เราต้องไปแล้วล่ะ
กว่า ชมรายการ
เออจิปาถะ
รายการตามนี้นะด้วยรายการตามนี้นะ
แต่ตามนี้นะฮะตามช่องจิปาถะนะฮะ
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็จะได้ลด 20% นะคะคุณคะส่ง
ครับ
SMS เข้ามาก็ได้แล้วก็ถามว่าร้านน้องภูอยู่ตรงไหนพี่อนุญาตให้บอกเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยเราขึ้นให้นะคะเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ติดต่อร้านเอาเบอร์กลางเบอร์เดียว
เอาเบอร์ผมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
094ครับ486ครับผม486ผมลืมเบอร์ตัวเองเนี่ยนะ
อืม
0944865137ครับ
เอาภาษาจีน
ครับผม
โทษทีครับ
ไหมคะ
อีกหน่อยสักหน่อยครับ
ค่ะ ยีคังเกาฉี ฉี ปะ ลัก486ได้นะ
4865137ครับผม
โงอีกซาชิ
ต้องคังก่อนใช่ไหม
ค่ะ คัง
คังก่อนเลย
คังนี่แปลว่าศูนย์ไง
อ๋อ
อ๋อ
คังเกาฉี
ครับและที่สำคัญวันนี้นะครับใช้สบู่ของเราไปแล้ว
ครับ
จ้ะ
สามารถเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายได้
ถูกต้องตอนนี้กำลังจะมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมา
ใครที่มากินอาหาร ใช่ใครมากินอาหารที่ร้านก็สามารถสั่งที่คุณภูได้เลย
ได้ครับครับ
ใช่เพราะเดี๋ยวคุณ
เดี๋ยวคุณภูก็จะมาเอาที่จิ๋มอีกทีหนึ่ง
ยินดีครับ เอาสบู่นะครับเอาสบู่
เอาสบู่ก็หมาย
เอาสบู่
เอาสบู่ครับ
ถึงว่าใครสั่งส้มตำ
เอาสบู่
ครับ
ก็สั่งส้มตำแล้วให้กินสบู่
อ่า
ไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> สั่งส้มตำแล้วสั่งสบู่กลับไปใช้ก็ได้แหละ
ครับ
อ่าใช่
ด้วย
ผมครับ
ตอนนี้ว่าน้องภูเนี่ยที่มาเนี่ยตอนแรกก็บอกพี่จิ๋มครับผมมาแล้วผมจะเสียตังค์ไหมหรืออะไรต่ออะไรบอกโอ้ยรายการพี่ไม่เสีย
อ่า เอาพอพี่บอกว่าเอาให้ผมมาเลย
เออเพราะว่ารายการ
จิมมี่แต่ให้
จะพี่จะให้รายการพี่น่ะตังค์ไม่เสียเข้ามานั่งอ่ะลุกอะเสีย
ครับ ครับ
<laughs> ก็เผลอเสร็จรายการพี่โอนเงินให้อีกต่างหาก
เออถูกต้องเลยถ้าถูกใจนะ
เออ
ถ้าถูกใจใช่ไหมครับ
แต่วันนี้ถูกใจแล้วล่ะ
ถูกใจ
ขอบคุณ
โอน
ยัง
ครับขอบคุณครับ
ค่าสบู่กูก่อนเด้อ
ครับ
ก็บอกเลยว่าวันนี้ที่มาเนี่ยลด
ครับ
ครับ
ค่าสบู่ให้ด้วย
อืมครับขอบคุณ
ครับผม
เพราะต้องการเอาไปใช้
ครับ
เอ๊ะเกิดวันอะไรนะครับ
จริงๆวันเสาร์
เกิดวันเสาร์ครับผม
อ๋อวันเสาร์
เอาเก่งเอ้ยวันเสาร์เนี่ย
ดวงแข็ง
ดวงดีดวงแข็ง
ดวงแข็ง
อ่าครับ
ดวงแข็งมาก
อ๋อครับ
ทำงานเก่งคน
ดวง
ทำงาน
วันเสาร์
นะครับครับ
ดวงแข็งมาก
อืม
ทำงานเก่งเร่งสุดๆตุ๊ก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 
อื
งานนะเร่งงาน
มงานเล่นงาน
งานสุดๆเลย
เร่งงานบ่อยๆก็ลองไปใช้สบู่กันเหมือน
อ่า ครับ
อายุ
ท่านผู้ชมนะครับ
คุณให้เดาเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะขอบอกเลยจริงๆอายุเขาน้อยมาก
อืม
อืม
14
14เหรอ
ลูก
14
ครับ
คนโต
ลูกคนโตใช่ไหม
14
<laughs> ที่สำคัญวันนี้คุณต้อมสักแก้วนะครับได้อานิสงส์ด้วย
ค่ะ จ้ะ
ตัวเองหล่อตัวเองงามตัวเองสวยแล้วก็ยังมาแนะนำเพื่อนๆให้หล่อให้สวยด้วย
ค่ะนะคะคนเนี้ยเป็นคนใต้แท้ๆเลย
ครับผม ครับ
คนทางใต้คนบอกว่าคุณหนุ่มพูดน้อยมาก
น้อยมากเลยโดนแย่งคุยหมดแย่งพูดหมด
โดนแย่งคุยหมด
ปกติคุณหนุ่มเนี่ยนะ
ครับ
ไอยังไม่ให้มีเสียงเลยอยู่ในรถ
ไอยังนี่นี่
<laughs> อยู่ในรถเนี่ยเวลาเนี่ยไม่รู้เสียงไอกับเสียงแอร์เท่ากับเสียงแกเลยค่ะก็เลยว่าโอ้เขา
ครับผม
อืม
เป็นคนพูดน้อย
ถึงว่าดิพูดน้อยเลยไม่ทันเขาทั้งนั้น
อะไรนะ
เลยไม่ทันคุณนายเขา
โอ้อย่าสิคะเก็บทุกเม็ด
ทำไม อ๋อเก็บทุกเม็ดเหรอครับแล้วก็ไปล่างเป็น
เก็บทุกเม็ด
A4 ใช่ไหมครับโค้ดปึ้ง
เวลาอยู่
โอ้ย
ถนัดเขียน
อ๋อถนัดเขียน
เดี๋ยวช่วยหน่อยนะเขียนด่าไอ้บ้าทีนะ
อือหือ
เขียนได้ทีนะไอ้พวกที่มันจะฟ้องกระหม่อมอ่ะ
<laughs>
เอาละครับวันนี้ก็เต็มที่แล้วกับการ
จ้ะ
ครับ
ไปเที่ยวต่างประเทศท่านผู้ชมก็ส่ง SMS มาว่าไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ก็ต้องระวังด้วยโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ
ขอฝากเครื่องสำอางด้วยนะคะก็สบู่รัศมีดาราของดิฉันจิ๋ม
ครับผม
ซาร่าเองกับเครื่องสำอางควีนเฮาส์นะคะตอนนี้มี
พีซเฮาส์
ครับ
5 ชิ้นนะคะ 2,500 แถมกระเป๋าเดินทางด้วยนะคะกระเป๋าสำหรับพกพาไปนะคะจากเกาหลีนะคะสีขาวมีลายดอกไม้ราคาไป400
ครับผม
บาทนะคะ
อะไรนะเท่าไหร่นะ
ค่ะ 400 บาท
400 บาทใช่ไหมครับ
4 โหลค่ะ
คุณภูสัญญากับพวกเราแล้วว่าเมื่อใช้
สี่โล
ครับ
แล้วจะนำใบหน้าหล่อๆมาให้พวกเราได้ชมกันอีก
ยินดีครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ต้อมสระแก้วด้วยนะครับที่แนะนำสินค้าดีๆ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ให้ครับ
ขอบคุณน้องภูด้วย
แขกรับเชิญของเรา
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
น้องภู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุก
นะครับ
ขอบคุณครับ
คนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผู้ชมด้วยค่ะ
ครับ
ครับผมพบกับรายการ
ลาไปก่อนนะคะตาม
ตาม
ตามนี้
นี้
นี้นะ
นะจิปาถะทีวีทุกวันพุธครับ
นะ ค่ะ
5 โมงถึง 6 โมงเย็นแล้วพบกับพวกเราได้ในสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ะ
ับ
ับ
บ๊ายบาย
ตามนี้นะ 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 เอาตามนี้นะ ตามนี้นะ yeah.